สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอัน อิหยังเกาะ ไส้กรอกทางเหนือเขาเอิ้นอิหยังวะไส้อั่ว จ้ะ ไส้อั่ว เบิ่งคนอีสานสิเฮ็ดไส้อั่วเป็นบ่ มีเครื่องปรุงนะจ้ะก็มีมันหมู ก็มีผงชูรสกับเกลืออย่างละช้อนโต๊ะ ก็มีหอมแดงใบมะกรูดหรือใบมะกรูดตะไคร้ข่าขิง แล้วก็มีพริก แล้วก็มีหมูสับ หมูบด เด้อจ้านี่ ขิงข่าตะไคร้โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้โคกสีกาสิเอาบดเครื่องปรุงนี่ ซุมเครื่องนี่ทุกอย่างเครื่องแกงนี่สิบดเอาพร้อมกับมันหมูเพราะคร้านตำ ปวดแขน อยากจะไปเบิ่งขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอามาลงปั่นนำกัน อันนี้ก็หมูไอ้มันหมูจะเอามาปั่นใส่กันเบิดเลย เพราะว่า มันจะได้เร็ว มันจะได้เร็วนะจ๊ะโอ้ยปวดแล้วค่ะเฮ็ดผู้เดียว นี่ค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมันเอามันหมูใส่นำกันเลยเมื่อกี้ขอโทษด้วยค่ะอัน ถ่ายผิดผิดไล่ถ่ายเป็นไล่ตรง <laughs> ลืมข้าวลืมข้าวจ้ะ เฮ็ดแต่คลิปสั้นไหนก็เลย บ่ได้เฮ็ดบ่ค่อยได้เฮ็ดอันคลิปอัน คลิปยาวโดดแล้ว นี่จ้ะ ปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาคลุกกันกับไอ้ไอ้หมูสับตรงนี้จ้ะ โอเค จ้านี่ใส่ให้หมดเลยเห็นไหม ให้มันผสมกัน เนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวปั่นก่อนนะจ๊ะปั่นก่อนแป๊บนึงจ้ะ นี่ค่ะหน้าตาหลังจากที่เราปั่นเครื่องเครื่องแกงแล้วเนาะค่ะสีเหลืองพอขิงเอ้ย ขมิ้นขมิ้นไม่ใช่ขิง <laughs> แล้วก็หมู หมูบดนี่ ห้าร้อยกรัม เดี๋ยวมา คั่นให้มันเข้ากันก่อน คั่นให้เข้ากัน คั้นคั้นคั้นเลยจ้ะ แต่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งยัดด้วยค่ะคั่นเสร็จแล้วนี่เอาเข้า เอามาจากช้อนชาหนึ่งส่ำนี่ ส่ำนี่ นิดนึงส่ำนี้ก็ได้ เพราะว่าเอาไปเวฟก่อนไปซิมก่อนเวฟให้มันสุกแล้วเอามาซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ แล้วเราจั่งสิ อั่น ปรุงรสตามที่ใจชอบแล้วจ้ะเราสิใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่อิหยังก็ว่ากันไปนะจ้ะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนตอนการยัดเด้อจ้ะบัดนี้ อืม เวฟมันแล้วชิมแล้วแซ่บแล้ว นี่ค่ะ พักไว้จักประมาณสิบนาทีเราจะยัดไส้นะคะ ไส้นี่ก็เป็นไส้ ไส้ ไส้เทียม <laughs> ไส้เทียมไส้เทียม นี่ค่ะกระบอก <coughs> กระบอกเอายัดลงไป ลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุน เอานี่หมุน หมุนใส่นี่จ้า <coughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังบ่เสร็จเด้อค่ะเนี่ยต้องเอามาจิ้มเอาไม้จิ้มฟันจิ้มให้อากาศมันออก มันสิได้บ่ระเบิด แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งพอให้มัน อั่น พอให้มันแข็งพอให้มันสุกนิดนึง แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ เอามานึ่งนะคะแต่หากอย่าใส่ไฟแรงใส่จักกลางๆพอให้มัน อั่น น้ำให้มันพอให้มันไอ้สุกเนาะค่ะ สุกแล้วแล้วเราเอายามสิเราเอาแช่ช่องฟรีซไว้ยามสิกินเราก็จั่งเอาออกมาแล้วก็เอามาย่างมาทอดมาอบจั่งซี้นะค่ะ จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกกันค่ะ มันสิเป็นจั่งใด สิแตกสิระเบิดบ่ นี่ค่ะ หน้าตาตอนนึ่งเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้ว พร้อมอบ เอาไปอบไปย่าง เนาะก็ไส้อั่ว นี่ค่ะ เผ็ด <laughs> หนักเครื่องหนักเครื่องแกง โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งถ้าเบิ่งอันเที่ยวอันคลิปหน้าว่าสิเฮ็ดอิหยังต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า